สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามอสมท ร่วมกับบริษัทโฮมรันเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่ในความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์คอยแทนใจแต่ก็ไม่เคยไว้วัน เราพอมีเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ตอน ธาราสวรรค์ สุขกันเธอเรา
เฮ้ยเฮ้ยเออไอ้ยาซีเลียวนั่งเลยบิมกับอาหมวยอยู่ลีลีมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ยยาอาหมวยอาหมวยอยู่ไหนฮะอาหมวยอาหมวยสิแงแกโอ้จะมาตามหาอาหมวยยังไงล่ะเนี่ยฮะว่าไว้นะไม่เป้งอ่ะฮะอาหมวย เออ เออ ไอ้ยา
อืม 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 อืม
พร้อมยัง
พร้อมมาก อืม
นี่เออเออเฮ้ยเอาไงลีฮะ
อย่าค่ะอย่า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 
อาหมวยคิดจะรังแกลูกสาวว่าต้องเจอมักนกกระตู้ฮู้ ยา นี่จะทำลูกสาวว่าต้องข้ามสมโอไปกองมักตะขาบพังขา และตามด้วย
โอ้ยจะ
มักงวงช้างพายสองงา นี่แน่และจบไปถาดตะกะแตงโยโย่ผูกโบทักหลอกจำป้านี่แน่โอเค
โอ้ ยเจ็บเหลือเกิน ไอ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 บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เออเออ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะคิกมาแย้มกับลูกสาวอ้วต้องเจอกังฟูสารพักสักเข้าไปทีจอยจอยจอยเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อามา อามาแล้วพวกเราทำไม ฮะ เขากำลังสอนพวกเราเล่นบานาน่าบอทอยู่เลย
ฮะ
แวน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 สุภาพบุรุษจุฑาเทพแจ็คมาแวว แวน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 อ้าวโกเฮงฟื้นแล้วเหรอเนี่ยแจ็คกับหมวยเล็กหมวยใหญ่ฟื้นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะมามาสนุกกันดีกว่านะโกเฮงไปเลย
ไอ้ยา
ไปเลย
เออเออ
แวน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 
สงสัยอ้วนจะฝังไปอ่ะเออนี่เนี่ย ย้อย ช่วยด้วยช่วยว่าไปนางไม่เป็นนี่ไม่ใช่ความฝังแล้วช่วยอ้วนด้วยอ่ะ อาหมวยช่วยอาป้าด้วย อาหมวยช่วยอาป้าด้วยพวกมึงนี่อันตรายมากเลย
อาป้าไม่ต้องกลัวไปแล้วค่ะคนที่นี่เนี่ยเขาเป็นมิตรดีพวกเราปลอดภัยค่ะหลังจากที่เครื่องบินตกเราก็ไม่รู้ตัวอะไรเลยฟื้นขึ้นมาอีกทีก็มาโผล่ที่เกาะนี้แล้วค่ะอาป้าเราสองคนฟื้นขึ้นมาก่อนอาป้าพี่หลุยส์พี่ลีน่าและก็ลิซ่าที่ดูแลพวกเราไว้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโชค
อยู่นี่ครับ มือปั๊บปั๊บนี่ลีลาพวกเราสามคนจัดจ้านน่าดู โอ้
ให้หลุยโชว์
ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งความสุขพาราสวรรค์สุขสันต์กันเถอะเรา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  เอาพวกเราสนุกกันหน่อย
เราไปทำไม
ไปแดน
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไป
แล้วคงอื่นล่ะ
อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ
ไม่เอาว่ากลัวตกน้ำอ่ะช่วยด้วย
กันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น จะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มให้ชื่นใจ เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริ
ลงน้ำอีกแล้วตัวไม่เอา
อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรับแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มชูมันเป็นไร โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ไอ้ฮะเฮ้ย ฮะ
ย่อย
เอาเฮ้ยลาหลุดมือเฮ้ย
ระวังอาหมวยพวกอีคิกไม่ซื่อว่าแล้วว่าพวกนี้ไว้ใจไม่ไล่ย่า ย่อ
โอ้โหเรียงซะสวยเชียวว้าวฮะข้างบนนั่น
ท่านยามา
โอ้โหพี่จอมดาบฟันปลากระจายสุดยอดไปเลย
ไอ้ยาซี่แงแกนี่มันที่ไหนกันเนี่ยนั่งเครื่องบินไปเที่ยวอยู่ลีลีแล้วมาเจอยามาละจากอโยธยาอีกเลี้ยว
ท่านยามาดะไปไหนมาเหรอจะหาท่านตั้งนานแต่หาไม่เจอเลย
ข้าไปสำรวจที่ฟากกระโน้นเพื่อจะเจอพวกเราอีกแต่ไม่เจอผู้ใดเลย
อะที่ฟากโน้นลุยซ่าเห็นคนแปลกหน้าอีกคนใส่ชุดส้มๆมีแก้วกลมๆปิดตาไว้นั่งนิ่งอยู่ตรงนู้น
ชุดส้มๆแก้วกลมปิดตาหรือจะว่าเป็นเนนที ฮะ
เฮ้ย
พาวัวไปหาทางแล้วนี่เลยอาตีหน่อย
ได้เลยแต่ท่าน ต้องมาเล่นโปโลน้ำเป็นเพื่อนพวกเราก่อนนะ
แวบเอาไปนู่นแล้ว เล่นละครด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเฮ้ย
อีกแล้วเนี่ยช่วยรวยช่วยอ้วนรวย
นี่เลย
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย มีแต่พวกเพียงเพียงเอาแต่เล็ก ไม่ไอ้ผักก็ลง หลกน้ำตลอกเลยอ่ะช่วยอ้วนรวยอ่ะ
แม้เนนทีมานั่งสมาธิอยู่นี่นี่เองตรงนู้นเขาเล่นสนุกกันสุดๆไปเลย
อ้าวที่นี่ยังมีพวกโยมด้วยเหรอเนี่ยอาตมาคิดว่าพลัดหลงมาอยู่ที่นี่คนเดียวซะแล้วครับ
เฮ้ยกระผมคิดว่าคนอื่นก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะขอรับคงจะเล่นสนุกกันอยู่ที่นี่กว้างใหญ่เดี๋ยวก็คงจะเจอเหมือนพวกเรานั่นละ ฮะที่นี่ปลาเยอะแยะดีจริงๆข้าคิดถึงเมืองเอโดะของข้าเหลือเกินอยู่ที่นี่ตลอดคงจะดีนะ
ซีซัวตานาอายามาละเมืองนี้มันวิปริตชักๆแพงลิงก็ไม่มีชาวบ้านก็ไม่เหลือกลอกเอาแต่เล่นสนุกสนุกเรารีบหาทางไปจากที่นี่กันเถอะนะอาเนที
เรื่องเดือดร้อนเหรอ
อาตมาก็อยากจะไปเหมือนกันแต่เมื่อเช้าอาตมาสำรวจแถวนี้ดูที่นี่มีแต่ทะเลกับทะเลทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ได้ต้องค่อยๆศึกษาภูมิศาสตร์แถวนี้ให้กว้างขึ้นคงต้องค้างที่นี่ก่อนสักคืน
ซีซัวตานาไม่เอาหรอกตายพอลีมีแต่กองติงต้องอ่ะ
คนเราเจอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเพื่อนใหม่ที่ใหม่ความรู้สึกใหม่ๆคุ้นเคยบ้างไม่คุ้นเคยบ้างให้เราทำใจให้สบายไว้ก่อนเปิดใจค่อยๆเห็นและเรียนรู้ทุกอย่างอย่างที่มันเป็นการระมัดระวังของโกเฮงก็ดีและเป็นประโยชน์นะครับแต่ต้องดูดีๆว่าถ้าความระวังกลายเป็นความระแวงแบบปิดกั้นด้วยอคติที่ตัดสินทุกอย่างไปก่อนแล้วก็จะกลายเป็นไม่มีความสุขไปนะครับ
อ้วอึมใจอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อาป้าเนนทีบอกว่าอย่างอาป้าไม่ใช่แค่ระวังตัวแล้วแต่กลายเป็นระแวงตัดสินว่าคนพวกนี้ไม่ดีก่อนที่จะได้ทำความรู้จักเขาซะอีกนะคะ
อืม
ใช่ครับสุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม
อืม
ไปทำไม
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าโอ้ย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
พอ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 กองลือเต่งทีแล้วก็มีชาวบ้านกับสารพัดสักน้ำมาเต่งดึงอ้วตกน้ำอีกอ้วไม่ไหวแล้วอ่ะเอาเป็นว่าคืนนี้อ้วนอนนี่กล่องละกังพรุ่งนี้ค่อยคิกใหม่อ้วตกน้ำจงเหนื่อยแล้วพวกลือเองก็เหมือนกันรีบๆกลับไปนอนได้แล้วเล่นกลางทั้งวังเลย
ตะวันตกแล้วก็ได้เวลานอนแล้วเหมือนกันแต่ว่าคืนนี้เราขอนอนที่นี่ด้วยกันแล้วกันนะขี้เกียจพายเรือกลับแล้วนอนให้เต็มอิ่มนะเพราะพรุ่งนี้เราจะมีปาร์ตี้วันน้ำทะเลหนุนสูงกัน
เย้ ปาร์ตี้อีกแล้วไม่ลงน้ำแล้วนะ พวกนี้อีขี้เกียจถึงขนาดนี้เลยหรือเนี่ย
อย่าเข้ามานะปีศาจหน้าเหม็น
เป็นอะไรหรือโยมพี่จะ อือหืออืม
พี่ลิสพี่ลีน่าตื่นเร็วเข้ากลิ่นขยะเหม็นมากเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อืมกลิ่นกลิ่น กลิ่นก็เป็นกลิ่นปกติยามค่ำคืนนี่จ๊ะ
ตอนกลางวันเราปาร์ตี้แล้วก็ทิ้งขยะพอตอนกลางคืนน้ำขึ้นคลื่นก็ซัดขยะลอยขึ้นมาเดี๋ยวตอนเช้ามันก็หายกลับลงไปสู่ก้นทะเลเองละตอนเช้าพรุ่งนี้เราก็กลับมาสนุกได้เหมือนเดิมแล้วล่ะครับไม่ต้องห่วงเลยเนาะพี่หลุยเนาะพี่ลีน่าอืม
ใช่ถูกต้อง นอนต่อแบบไม่ต้องเกรงใจ อืมหึงเว้ยหึงหึง
ไม่ไหวละ
เนื้อ
อันเองทีเห็นไหมอ้วบอกแล้วว่าคงที่นี่มันไม่ปาลิกอ่ะ
อาตมาว่า ชาวเมืองนี้คงจะติดสบายเกินไปหน่อยแล้วเหมือนกันครับ ปล่อยวางทำได้ แต่นี่เรียกว่าไม่รับผิดชอบจนกลายเป็นปล่อยปละละเลยไปแล้วถ้าปล่อยไปกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆแต่นิสัยคนแก้ทันทีไม่ได้ต้องค่อยเป็นค่อยไปตอนนี้ผมว่าเราไปหาอากาศบริสุทธิ์กันก่อนดีกว่า
ใช่
กลั้นหายใจนานๆแบบนี้ถึงจะเป็นเณรก็ขาดอากาศตายได้เหมือนกันนะครับ
อืม ว่าก็จะเป็นลมแล้ว ไม่ไหว
อากาศบริสุทธิ์อยู่ไหน
เร็วอาป้าเร็วหน่อย
อากาศ
ไหนอะอากาศบริสุทธิ์อะ
อากาศโอ้ย
เฮ้ยเร็ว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 
โอ้ย รีบไปพ้นจากเกาะนี้ก่อนเถอะ